สวัสดีอีกครั้งนะครับเพื่อนๆ Martinelli Army RTG EP ที่ 57 ในช่วงเทศกาล FUT Level Up ทีม 2 มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ แล้ววันนี้พิเศษมากๆเลยเป็น EP ที่ผมรอคอย เดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าใครมา ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นนะเพื่อนๆต้องยิ้มเหมือนผมแน่นอนนะครับมาเดี๋ยวไปดูกันเลยกับ Loading Screen นี่เป็นยังไงเพื่อนๆ กาเบรียลมาติเนลลี่ stat 96 skill move 5 ดาวการ์ด FUT Level Up เป็นการ์ดอาร์เซนอลใบแรกที่มาในรอบประมาณ 2 เดือนได้เลยนะครับ นักเตะอาร์เซนอลมาธรรมดาก็ดีใจอยู่แล้ว แต่กลายเป็นพระเอกซีรีส์มาเพื่อนๆ โอ้โห ผมกำลังบ่นๆว่าไอ้มาร์ตี้ตัว Team of the Season เนี่ยเล่นไม่ค่อยไหวแล้ว ในที่สุด EA ก็เห็นใจเหมือนรู้ว่าผมกำลังทำซีรีส์ Martinelli Army อยู่ ก็เลยส่งมาให้ และตอนนี้มาร์ตี้ตัว stat 96 เนี่ยโหดมากนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมพามาดูก่อนเลย จริงๆ อยากได้มากแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ผมมีเวลาอีก1อาทิตย์นะ ในการเปิดล่าหามาร์ตี้ให้ได้ คือถ้าเกิดไปได้ทีหลังอะสมมุติว่าเทศกาลนี้จบไปแล้ว แล้วมันไม่สามารถอัพเลเวลได้อะเราก็จะใช้ได้แค่ตัว stat 94 ที่มันอัปเกรดไม่ได้ เพราะว่า Level Up Your Game 2เนี่ยมันอยู่อีกแค่ 13 วันเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเกิดเราซื้อมาหลังจากนี้แล้วเราทำ quest ไม่ทันน่ะเราก็จะได้ใช้แค่ตัวแบบที่มันไม่ได้อัปเกรดซึ่งถ้าเป็นตัว 94 ก็ไม่ได้เก่งกว่าตัวเดิมเท่าไหร่ครับ ต้องอัพให้ได้มาเป็นตัวนี้ที่ stat 96 นะครับ high high ขาขวา skill 5 weak 4ค่า pace มา 99 dribbling 98 โคตรตึง ค่า shooting passing physical 90 ทั้งหมดนะครับ โหดมากกับใบนี้ ตอนนี้ราคาผมเห็นว่าอยู่ประมาณ 3 ล้านเลยนะเพื่อนๆ ถ้าจะเก็บเงินซื้อ ถ้าผมเปิดไม่ได้ผมก็คงจะต้องเก็บเงินซื้อให้ได้อะเพื่อนๆ แต่ว่าไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะถูกอะตอนนี้ราคาอยู่ที่ 2.1 M อะก็ต้องรอดูแต่ก็ถ้าเกิดสมมุติไปเปิดได้ตัวอื่นๆที่มันขายได้ถ้าผมมีเงินครบซื้อได้เมื่อไหร่ผมสัญญาว่าผมจะซื้อเลยนะครับไม่ว่าจะยังไงแล้วก็แล้วแต่ผมก็จะเปลี่ยนตัวมาตี้ตัว TS เพื่ออัพมาเป็นตัวนี้ให้ได้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปลุยเรื่องราวของวันนี้กันเลยนะครับเพื่อนๆ Let's go FUT Cheap Coin ร้าน FIFA Cheap Coin เก่าไหน coin ในเกม FIFA 23 ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษ แจ้งกับทางร้านว่ามาจากเพจบิ๊กจิ๋วฟีฟ่าลดเพิ่ม 5%กดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ ก่อนที่จะไปเริ่มกันนะครับ เดี๋ยวผมพามาดู SBC อัปเดตก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง จริง ๆ วันนี้ผมมาเล่นอยู่ในวันที่ 15 นะครับ เพื่อนๆก็คือคืนวันเสาร์นั่นเอง แล้วก็เล่นอยู่ตอนประมาณ 5 ทุ่ม เดี๋ยวอีกประมาณชั่วโมงนึงเดี๋ยวเกมก็อัปเดตอีกรอบ แล้วเดี๋ยวค่อยพามาดูอีกทีว่ามีอะไรเพิ่ม แต่ว่าอันนี้ขอเล่าคร่าวๆนะนักเตะ SBC ดีมาเยอะจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Alexis Mac Allister ทีมเรียมกองหลังของฟูลแลมเฟอร์รานตอเรสการ์ด FUT Level Up ของบาร์เซโลนาพักทิกเวล่าโทฟี่ไฮท่าตัวนี้ก็แพง SBC 93 Team of the Season Shapeshifter PP อันนี้ก็ยังทำได้อยู่นะ ผมสามารถทำได้ถ้าเกิดอยากจะทำในวันนี้นะครับ แล้วก็ Daily Login กับแพ็ค Team of the Season Moment Upgrade อะผมทำไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเที่ยงคืนเดี๋ยวก็ทำกันอีกรอบหนึ่ง ในส่วนของ Objective เนี่ยผมก็ได้ไปปั่นมาด้วยนะครับเพื่อนๆที่เล่นไว้ใน EP ก่อนนะผมเลเวล 40 ไปแล้วไง ผมก็ไม่ต้องเก็บเลเวลแล้ว แต่ว่าตอนเนี้ยมันมีโหมด cup มาให้เล่นด้วยนะครับ ก็คือทางด้าน FUT Level Up ครับนั่นเอง เดี๋ยวเก็บไปครบ 10 win เลย เดี๋ยวจะพยายามทยอยทยอยเล่นไปเรื่อยมีเวลาอีก 6 วันนะ ตอนนี้ผมได้มา 2 win แล้ว ถ้าทำครบทั้งหมดนี้ก็น่าจะได้แพ็คชุดใหญ่ในการเปิดล่ามาตีกันอีกเพียบแน่นอนนะครับ แล้วก็เวลาที่ผมว่างๆนะครับเพื่อนๆผมก็ได้ไปนั่งไล่ทำ quest พวกการ์ดพวกนี้มา แต่ว่ากะว่าจะคงไม่อัปเกรดนะ คือจะเอาไว้ย่อยเฉยๆมัน stat สูงดีอะคานาโลกูตัวนี้ stat ตั้ง 94 นะครับ ผมก็เลยทำมาเลยแล้วกัน เพราะว่ามันทำพร้อมกันได้ระหว่างคานาโลกูกับฮิมิเนสถ้าใครยังไม่ได้ทำอ่ะเนาะก็ผมใส่ไปพร้อมๆกันแล้วก็เลยได้มาเลยนะครับ ก็เดี๋ยวรับฮานาโลกูกันเลยทุกคน เป็นไงการ์ด FUT Level Up ตัวแรกใน EP นี้ <laughs> ดีใจจังเลย FUT Level Up ตัวแรก คานาโลกูยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมลาอูฮิมิเนะก็ได้แล้วด้วยนะครับ ตัว stat 92 นะ FUT Level Up ตัวที่ 2 EP นี้ <laughs> แล้วช่วยเปิดได้ด้วยนะในแพ็คคนอื่นนะจริงๆ ถ้าเพื่อนคนไหนอยากจะทำอ่ะลองทำมาได้นะ ผมว่าน่าจะเล่นได้เลยนะครับ แถมรูป dynamic ก็เท่ด้วยมันสามารถเลือกได้มีรูป dynamic ให้เลือก 3 อันนะครับ แล้วผมก็ได้ทำตัวนี้มาด้วยนะครับ เพื่อนๆเป็นแบ็กซ้ายของทีมโมนาโกนะครับจาก FUT Level Up ทีม 2 นะก็อัปเกรดไปละจริงๆ ผมซื้อมาแหละมันตัวละ20,000เอง ผมก็เลยเอามาทำพร้อมกับพวกคานาโลกูกับฮิมิเนสไปเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าไม่เหมือนนะเอาไว้ใช้เล่นในโหมด FUT Level Up ครับนี่แหละเออจริงๆ ผมลืมพามาดูการ์ดอีกนิดนึงไหนๆก็เข้ามาแล้ว ว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆเนาะเพื่อนๆจริงๆ ผมลงคลิปแนะนำเทศกาลมาแล้วที่ลงเมื่อวานนะครับนี่ลอนโกเรสกา98 วาราน 97 ตัวนี้ถ้าได้มาเป็นอยู่ยันเจมจบแน่นอนอยู่ยัน EP สุดท้ายของมาร์ตี้แน่ๆราคาตอนนี้ก็คือแพงมหาศาลมากๆนะครับอยู่ที่ 10.8 อะ 10M กว่าๆเพื่อนๆวารานนะครับกอเลสกานี่ตัว 2.4M อีก โอ้โห สุดๆ ทางนั้นนะครับ ชัวเมนี่ 2M ดาวินนุนเยส 1M อย่างนี้ดุนเยสตรงนี้ก็น่าจะโหดจัดเลยเพื่อนๆ ถ้าได้มานี่ก็อยู่ยาวๆอ่ะทีมเราถ้าเปิดได้ทีมเนี้ยผมไฮที่สุดในรอบหลายๆเดือนเลยนะ มากกว่าตอน Shapeshifter อีกทีม 2 เนี่ยคือมีตัวที่ผมชอบๆทั้งนั้นน่ะไม่ว่าจะเป็นกอเลสกาวารานมาตี้เนี่ยดาวินนุนเยสชัวเมนี่นี่คือได้ทุกคนจริงๆนะครับนี่เอตาตัวนี้ก็น่าจะโหดน่าจะเอามาเล่นในทีมเราได้เกือบหมดเลยถ้าได้ใครมา อย่างคารูลูนี่อาจจะเอามาคู่กับทางด้านคิมเพมเบ้ก็ได้ยังไม่แน่ใจเพราะว่าผมมีเตโออยู่อะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวลองดูกันว่าเราจะเปิดได้ใครบ้างไหมนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปไล่เปิดแพ็คของวันนี้กันก่อนเลยนะครับไปเปิดไปเลย มาสักตัวหนึ่งแน่ FUT Level Up ใครก็ได้นะอยากเห็นนะ เออแต่ถ้าเป็นมาร์ตี้แม่งคือผมร้องไห้ได้เลย ถ้ามาร์ตี้มา ผมร้องไห้เลยอะผมดีใจกว่าตอนได้ฟันได้อีกถ้าได้อะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าสินะครับสมอโก โอ้ยว่าตัวแรก มาเล่น <laughs> มาสักทีเปิดเพลินๆโอ้โหไม่บราซิลมาให้ผมลุ้นหน่อยวะโอเคโอเคไม่ว่ากันนะครับตัวนี้ราคาอยู่ 38,000 นะครับก็เดี๋ยวเอาไว้ย่อยนะเพื่อนๆนะครับตัวแรกมาแล้วโอเคเพื่อนๆเดี๋ยวค่อยทำการ์ดกันอีกทีแล้วกันทีแรกกะว่าจะไปทำ93บวก Shapeshifter ทีมตั้งแต่ season Player Pick ซะหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวค่อยแล้วกันการ์ดมันยังไม่พอนะครับทีมที่ผมจะใช้เล่นใน FUT Champ สัปดาห์นี้ก็จะออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆกองหน้า2ตัวจะใช้เป็นปีเตอร์เช็คจับคู่กับปีแอร์เอเมริกโอบาเมยังนะครับที่ผมแขวนเสื้อมันไว้ข้างหลังด้วยแล้วก็เปลี่ยนค่า chem ใหม่เป็น Chem Engine นะเพราะว่าจะเอามาเล่นตำแหน่งของซอนเก่าต้องการความลื่นพอสมควรนะครับไม่ต้องยิงตึงมากก็ได้เดี๋ยวค่อยเน้นๆเอาพอใส่ Engine ไปปุ๊บมัน max ค่า pace เลย Acceleration 99 Sprint Speed 99 แล้วก็มา boost ค่า Passing เพิ่มขึ้นด้วยรวมถึงค่าตรง Dribbling เนี่ย AG 99 Balance 99 แล้วก็ Dribbling 99 นะครับก็คือ boost ค่า pace คือเร็วสุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลยจาก Chem Engine นะครับกลางรับก็ฟานไดเฟลิกซ์กลางลุกมาติยาว box to box นะครับเหมือนเดิมมาตี้เล่นปีกซ้ายแนวรับก็เซตนี้เลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปลุยเกมแรกของวันนี้กันเลยครับ Let's go สัปดาห์นี้ก็ต้องอยากได้แรงเยอะๆแหละมาตี้รอผมอยู่สเตเกนซาลิบาดิอาสโอเคมีมาตี้กาเบรียลเคซุสโอ้โหโดนดำแล้วครับเพื่อนๆ 1-0 โดดิโก้ Yes sir ลูกแรกของ EP 57 ปี
Aubameyang.
Yes sir อู้หู
No stopping him apparently.
ถ้าดีใจใหม่ผมสัปดาห์นี้เป็นไงทุกคน
Just a drop of the shoulder, and it's a great finish.
นิ่งๆยืนแอคอย่างเดียว <laughs> ยืนแอคแล้ว เอานิ้วโป้งให้ถึงก็เลี้ยงมาตัวเดียวเลยโดนไปทีนึง
Intriguing contest this.
<laughs> โอ้เกือบแล้วเห็นไหมนะทำอะไรกันลงไปอ่ะ สวยวัน สวยวันได้
And now passing it through.
Yes sir <laughs> โอเค มาดิ
Looking for an opening. Opportunity.
วู้ฮู้ แฮตทริกเลยนะโอบาเกมแรกวันนี้ต้องมีอะไรดีเกิดขึ้นแน่นอนทุกคนขนาดโดนนำก่อนนะเนี่ยเอาวะ
In possession.
4-2 อีกครับยังไม่จบนะ ถึงแม้จะนำเยอะ ผมว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอนะอย่าเพิ่งตายใจนะครับ
And away in control of the ball in that advanced position.
<laughs> เพิ่งมาดูเปล่า บ่อยออก
Oh, surely!
โอเค 5-2
With that tackle. Great opportunity.
ไม่
And he's made it a great
เพิ่งจะ 5-2 เองเนี่ย
He's got the right idea with that pass. And a goal! He's put it away. A celebratory moment.
ท่านี้ไม่ค่อยสะใจเลยเนาะกลับไปใช้สู้เหมือนเดิมดีกว่าวะ
Well, as we can see here, the passing just been
ไม่ค่อยเรียกพลังเลยอะมันเหมือนท่ามัน act เฉยๆอะไม่ passion อะเล่นมันต้องมี
absolutely perfect.
passion
High-scoring contests. This has been the game for you.
อันนี้เหมือนแค่จะกวนเฉยๆอะกวนอย่างเดียวแต่ passion ไม่ได้ครับ
Ballack.
เย้ปิดกล่องนะครับ 7-3 และตอนนี้เกมก็ได้อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าวันนี้มี SBC อะไรมาให้ทำบ้าง ก็จะเป็นในส่วนของ t e l e h e r นะครับ skill 4 weak 4 High Medium ขาขวานะครับ ก็ใช้ squad เดียวก็จะเป็น feel แบบตัวที่ไม่แพงนะครับ แล้วเก่งอะไรประมาณนี้นะครับ คือใช้งานได้สบายๆนะครับ น่าจะอัพมาเป็นตัวเสร็จประมาณ 93 ได้แหละนะครับ แล้วก็อย่างอื่นล่ะมีอะไรอีกไหมนะครับ Daily Login Team of the Season Moment Upgrade นะ แล้วก็SBC Pack Icon นะครับ 90 บวกบราซิล ฝรั่งเศส เนเธอร์แลนด์ Icon Upgrade นะครับ ก็จะมี 4 เวอร์ชันเหมือนเดิมนะ Prime Team of the Year FUT Birthday Trophy Titan นะครับ 84 88 แล้วก็ 89 นะครับทำได้ 2 ครั้ง เดี๋ยวไปไล่ทำการ์ดในวันนี้กันก่อนดีกว่า ผมอยากเปิดอันนี้มากกว่าถ้าจะเปิด 93 Team of the Season อันเนี้ยดูน่าเปิดกว่าอีกนะครับไล่เปิดแพ็กกันเลยนะครับเพื่อนๆ มีอยู่ประมาณนึง10 กว่าซอง มีพวก 80คูณ3ด้วยนะครับไป let's go
A few minutes later.
เฮ้ย มาว่ะเฮ้ย ทุกคน What is it? EP 57 เย้ เย้ มาตี้ไม่มาแต่กอเลสกามา เฮ้ย เอาดีๆ ผมไม่ได้ฝันอยู่ใช่ปะจริงเหรอ สุดยอด ดีใจมากครับ โอ้โห 80คูณ3ทำงานจาก Level Up Crafting Upgrade ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 2.8M นะครับ และสามารถอัพไปเป็นตัวสัตว์ 98 ได้เพื่อนๆ โอ้ my god และนี่น่าจะมาเล่น box to box แบบตึงๆ เลยเดี๋ยวเอามาแทนมาซียาว น่าจะได้เลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมลีออนกอเรสกาเย้ Team of the Season Player Pack ครับ let's go ปิดท้าย เป็น กิลส์นะครับแบ็กซ้ายเดี๋ยวเราไปลองดูกันหน่อยซิว่าเราจะยังไงได้บ้าง ส่วนการอัพกอเลสกาถ้าผมจะอัพเนี่ยต้องใช้เวลาอีกเยอะพอสมควรเลยเพื่อนๆ ผมลองจัดทีมได้มาออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ผมจะเอาโอบาเมยองออกเนาะเดี๋ยวจะเอาเฟลิกขึ้นไปเล่นคู่เช็คในตำแหน่งกองหน้าแทน เดี๋ยวเอามาซียาวไปเล่นกลางรุก แล้วก็กอเลสกาเล่น box to box แล้วกันน่าจะได้อยู่มั้งส่วนค่า chem ก็ต้องเป็น shadow อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆใส่เข้าไปเลย ตัวลิงก์ของกอเลสกาก็เป็นอัลฟองโซเดวิสนี่เองนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มาซียาวเดี๋ยวจะไปเล่นกลางรุกใช่ไหมก็เดี๋ยวเปลี่ยน chem ไปเป็น hunter ไปเลยกันเลยนะ
Night of football with the floodlights beaming down.
ครับเพื่อนๆ futchamps Final นะในเกมนี้เป็นเกม
I'm Derek Ray in the commentary position, and I'm joined for analysis by Stuart Robson.
ที่ 3 นะครับตอนนี้ได้มา win เดียว เองนะเพื่อนๆนี่มีแจ ซินโย
And what we have coming up for you is our continuing coverage of the Champions Finals.
ด้วย มีเทริเฮอร์ครับเป็นปีกซ้ายตัวใหม่นะครับที่เพิ่งมา SBC วันนี้
Stuart? Opportunity it is. There it is, the opening goal of this match, and wants him to shoot.
Yes 1-0
Surely the equaliser.
ไม่
An attack full of promise. Oh, big chance.
2-1
This looks more than decent. Could be.
มา
Oh, there it is! A back and forth sort of match.
2-2นะครับโอ้ยิงกันเร็วมากนะเพื่อนๆแค่ประมาณ10 นาทีล่อกันไป4 ลูกแล้วนะสองฝั่ง
Martinelli. It's got to be.
Yes
And a goal!
Yes
Just like that, they're back in front.
มาดิ ต้องชนะครับเกมนี้ผมหยุดรอเลยมาร์ตี้พอเขาเข้ามาปุ๊บฮิวเรียบร้อยครับเอา kick off ใส่ผมเฉย
Big opportunity.
โอ้โห kick off ใส่ผมเฉยพอโดนนำปุ๊บมึงเอา kick off มาใช้เลยนะ
Promising attack this. Oh, could be.
มาดิ
And a goal!
จบไม่ จบ
He's doubled his total for the day.
โนมอน
It's superb scoring form.
4-2 ครึ่งหลังมาแป๊บเดียวได้ประตูสักที
Racing forward, trying to catch them out. Real chance.
4-3อีกไม่
Martinelli.
กอเลสกาลูกแรกในสโมสรมาแล้วครับเพื่อนๆหลังจากโดนไล่มา 4-3 นะยิงขึ้น 5-3 ให้อีกสุดยอดกับปุจริง
All that often, 5-3. Well, that's one for them to pursue.
โอ้โหโดน kick off อ่ะแม่ง เอาไม่อยู่แจซิโยที่ 65 บ้าจริง
Excellent use of the ball as they make their way forward. Joao Felix.
มาดิ ชอบ kick off นักกับมึงฮะเอานี่ไปหน่อยไป
Can't subdue him.
โรเบิร์ต kick off kick off king kick off ไม่หยุด
Neither side shy about shooting in this match.
รอบนี้ไม่เล่นแล้วล่ะ
Joshua Kimmich.
หน่อยพวกชอบไอ้นี่ต้องโดนนะครับเพื่อนๆ ผมจะไม่แพ้พวกชอบเล่น kick off หรอกทีมที่ 2 ของวันนี้นะครับเพื่อนๆ6-4กอเลสกาทำประตูไปด้วยนะ โอเคทำได้ดีทุกคน อาริซอน ดีอาร์ส กุนเน่ ซีดา โรนัลดินโย โรนัลโด CR7 ด้วยว่า เดี๋ยวต้องสู้ใส่พี่โดซะหน่อยแล้วทุกคน
Zidane. And it's teed up for Ronaldo.
ฮะ ไม่ล้ำเหรอวะช็อตเนี้ย เอาดีๆ
Useful looking ball. And he could cash in.
Yes sir
To level us again.
ตีเสมอแล้วก็ทำท่าโรนัลโดใส่เจ้าของท่าตัวจริงหน่อย สู้ เอ๊ะ
Now with Ronaldo. Surely.
ฮะ
And a goal to
คืออะไรอ่ะลูกเนี้ย แรมสเดลมึงทำอะไรอ่ะเพื่อนมันยิงเบามากเลยนะนั่นน่ะ
The ball is
ยิงเลียดด้วย
2-1 the score. What's going to happen?
โอ้โหลูกนี้ผิดหวังว่ะเพื่อน
Attacking play has been really incisive. It's been a really good display from them so far.
More defending for them to do here, though.
เออ มาดิ <laughs> มาดิ2-2ครับ เออ ใครมีอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้างครับ เข้าทางเหมือนกัน ไป
Oh, beating his opponent with ease.
Yes sir <laughs> สวยมากครับลูกนี้เฟลิกซ์ My guy ทำได้ดีมาก
This could pose problems for the defenders.
มาดิ
Two goals in rapid fire.
พระเอกของซีรีส์นะครับ เป็นตัวเวอร์ชันเก่านะ วันใดวันหนึ่งผมจะเอาตัวเลว่ามาให้เพื่อนๆดูกันให้ได้นะครับ ผมให้คำมั่นสัญญา
Minute. Ruben Dias.
ไม่ ผมทำอะไรลงไปเนี่ยผมขอโทษ
Just unable to stay with him.
ผมขอโทษ
Virgil van Dijk. Being egged on by the crowd.
ลีออน
Celebrations again.
ลีออน สุดยอด ยิงดีมากครับเพื่อนๆ ผมนึกว่ามัทธิอุส
And into the last 30 minutes now. And he's through here. Another goal!
โอ้โห6-3 เฟลิกซ์ step over king
Right on top of their opponents and winning it back.
โอ้โห
Tell you what, On this sort of form,
7-3แล้วก็พอแล้วครับ เย้ win ที่ 3 นะครับ
I'm Derek Ray.
อันเดอร์ซา คิมเพมเบวารานซาฮา
My commentary partner, as always, is Stuart Robson.
นุนเยส 91 เอ็มบัปเป้ Team of the Year
And on the menu, live coverage of the champ. The attack fizzles out. Ballack. He has time to play it over. Can he put them in front?
Yes sir
Yes, is the emphatic answer. And you have to say, it was on the cards.
Counter attack วู้ฮู้
That pass easy on the eye.
มาดิ
It's all going so swimmingly for them here.
มา ดิ 2-0ครับเพื่อนๆปีเตอร์เช็คกดคนเดียวเลย สวยมาก
Avoiding any silly mistakes.
ทำได้ดีทุกคน
Ideal pass, you've got to say. It's looking promising. Wonderful chance.
วู้ ฮู้ มาดิเพื่อนโคตรสวยครับเพื่อนๆลูกนี้ขอคะแนนเต็ม10หน่อย เย้ โอ้โห ดาวินเขาไม่ยอมเหมือนกันยังไม่จบนะครับเกมนี้
This could cause problems for the defender.
ไม่แอมสเตอร์แดมมึงเพิ่งหลบบอลไปเนี่ย
Being egged on by the crowd.
ไม่เอานะ
Tremendously strong in the tackle. Could be troublesome. Can he put them in front?
มาดิ เย้
And so the referee blows for full time, and it goes down as a victory for the visitors.
win ที่ 4 ครับเพื่อนๆ เปิดได้สวย จริงๆกับ 5 เกม แรก 4 แพ้ 1 ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆสำหรับ EP 57 นะผมก็ได้เล่นไปทั้งหมด 6 เกมนะชนะ 4 แพ้ 2 เหลืออีก 14 เกมให้เล่นนะครับเดี๋ยวใน EP 58 ในวันพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวมาจัดเต็มกันแน่นอนนะครับเล่น 14 เกมรวดเอาให้จบในคลิปเดียวไปเลยนะครับเพื่อนๆ EP นี้ก็พีคจริงๆนะทีแรกก็นึกว่าจะไม่มีอะไรเพราะว่าตอนทีม1อ่ะผมเปิดไม่ได้ใครแจ่มๆเลยไงตอน FUT Level Up ทีม1อ่ะสุดท้าย FUT Level Up ทีม 2 ก็จัดตัวแจ่มๆมาให้ผมสักทีกับลียอนโกเลสกานะ นี่ยังไม่ได้อัพเลย เดี๋ยวผมคงจะไปปั๊มกับ Squad Battle นอกรอบเอานะครับเพื่อนๆ เพื่อจะ unlock ตัว 98 มา หวังว่าจะอัพให้ได้ใน EP หน้าไม่รู้จะทันหรือเปล่า ก่อนที่จะมาลุย FUT Champ 14 เกมที่เหลือก็คงจะมาเป็นตัวจริงในทีมของผมอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ใส่อัลฟองโซเดวิสมาเล่นแบ็กซ้ายซึ่งเดวิสเนี่ยก็มีการ์ด level up เหมือนกัน ตัวนั้นราคาอยู่ประมาณ 495,000 coin จริงๆถ้าเรามีเงินเนี่ยเราซื้อมาทำให้เป็นตัว 95 ด้วยแล้วเราก็ขายเก่า อันเนี้ยมันก็ได้แต่ว่าประเด็นก็คือนักเตะในทีมผมอ่ะมันขายกันได้ไม่กี่ตัวมันมีมาร์ตี้ขายได้มีซาลิบาแล้วก็แรมสเดลซึ่งต่อให้ขายไปมันก็ยังไม่ถึง 500,000ไงเพื่อนๆตังค์มันไม่พอก็เลยอาจจะทำลำบากนิดนึงก็เลยอาจจะทำไม่ได้เลยด้วยซ้ำก็คงใช้ตรงนี้ไปก็คงไม่เป็นปัญหาเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีในอนาคตนะครับเพื่อนๆอ่ะก่อนที่จะปิดคลิปนี้เดี๋ยวผมจะลองหาการ์ดดูนะครับว่าผมนั้นจะพอมีการ์ดที่จะทำในส่วนของ 93 Team of the Season เอา Shape Shifter PP อันนี้ได้หรือเปล่า ส่งไปเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆ 90 rate squad นะผมยอมเสียเมมฟิสเดปายไปด้วยนะครับ อีก squad หนึ่งนะ ผมจะต้องเสียเอ็มบัปเป้และที่อยู่มาตั้งแต่ EP ต้นๆเลยไม่ถึง 10 EP แรกอะยิงไป 535 ประตู 354 แอสซิสต์จากการลงสนาม 583 เกมนะครับ ถือว่าเป็นตำนานสโมสรคนหนึ่งเลย ถึงเวลาที่ต้องจากลากันแล้วแหละนะครับ เอ็มบัปเป้แล้วเราจะคิดถึงนายนะครับ แล้วก็มีแบมบ้าด้วยนะที่ผมส่งไป นี่ก็ 93 เกมนะเขาลงเล่นให้ทีมเราเยอะพอสมควรเหมือนกัน 93 Team of the Season กับ Shapeshifter PP ที่มีการ์ด Team of the Season กับ Shapeshifter ทั้ง 3 ทีมเลยนะครับเป็น player pick การตี 93 ขึ้นไป ตัวแรก ยอเรนเต้นะครับ ตัวที่2 Shapeshifter ครับ บาเยิร์นว่ะ เฮ้ย นอยเออร์ เอ้ย มาไงอะเพื่อน <laughs> อันนี้น่าจะโอเคอยู่ป่ะ ถือว่าได้อยู่ป่ะ นอยเออร์ อีกตัวหนึ่งเป็นเบเกอร์นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายขอจี๊ดๆหน่อย ฝรั่งเศส ดาวิดครับ ดาวิดก็เคยได้แล้ว มานูเอล นอยเออร์นะครับ น่าสนใจเหมือนกัน ก็ต้องนอยเออร์แหละ โอเค นอยเออร์ก็นอยเออร์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีม 6 ฟุต 4 high medium ขาขวา skill 5 weak 4 เอามาใช้ในทีมได้จริงๆด้วยนะ เพราะว่ามันลิงก์กับกอเลสกาไง เล่นใน S T L M C F L W อาจจะโหดก็ได้นะเนี่ย ต้องเอาไปลองเล่นดูนะเพื่อนๆ trade ก็มีเพียบเลยอะอะไรเนี่ย มี trade DK ลองโทด้วยเหรอรัชออฟโกคัมฟอร์คอร์ส <laughs> อะไรวะเนี่ย ราคาอยู่ประมาณสัก 300,000 ได้นะครับ เพื่อนๆก็ถือว่าคุ้มกับค่าทำนะไม่เละ ถือว่าไม่แตกนะครับ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับ Martinelli Army RTG EP ที่ 57 ก็ขอจบลงที่ตรงนี้นะ หลังจากที่ได้ลุย futchamps ไปประมาณ 6 เกมนะ แล้วก็ได้ทำ SBC 93 บวก Team of the Season Shapeshifter ได้มานูเอล นอยเออร์ตัวนี้มา ซึ่งมันก็ดีนะ เพราะว่ามันเป็นทีมบาเยิร์นอยู่แล้ว เดี๋ยวอนาคตเราค่อยว่าอีกทีว่าเราจะจัดทีมยังไงนะครับ นอยเออร์นี่ก็น่าเอาไปลองเล่นเหมือนกัน ถ้าใส่มาแทนเช็คก็น่าจะเค็มเต็มเหมือนกันนะ เห็นปะก็น่าจะได้นะ ไม่แน่เดี๋ยวอาจจะเอาไปลองดูว่าจะโหดหรือเปล่า มันลิงก์ได้อยู่แล้วมีกอเลสกาอยู่นะครับ เพื่อนๆยังไงก็เดี๋ยวเจออีกทีใน EP หน้าในวันพรุ่งนี้ได้เลยนะครับ กับ futchamps อีก 14 เกมที่เหลือ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะครับที่ดูมาถึงตอนนี้ สุดท้ายนะครับผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะ ก็คือร้าน FUT Cheap Coins นั่นเอง ร้าน FIFA Cheap Coins เก่านะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากซื้อ coin ในเกม FIFA 23 เนี่ยสามารถติดต่อเข้าไปที่ร้านได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับว่ามาจากเพจ Big Jiu FIFA ก็จะมีลดพิเศษเพิ่มเข้าไปอีก 5%ด้วยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ทางร้านเนี่ยฝากบอกมาด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาซื้อ coin กับทางร้านแล้ว ยังไงอย่าลืมเปลี่ยนรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ID ของเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ และเดี๋ยวเจอกันใน EP หน้าได้เลยครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ